ายหาจะทำให้ภารกิจของครูเต้ยสำเร็จได้หรือไม่ ช่วงหน้ารู้แน่
I can see your voice.
ดีชัดดัชชี่
รักอะไรก็ดีดี
เวลารีบดัชชี่
ดี very much
เวลาล้าดัชชี่ เวลาเพลินดัชชี่ ก่อนนอนก็ดัชชี่
ส่งดัชชี่ให้เธอทุกวัน
ดัชชี่ทุกวันดีทุกวันโยเกิร์ตดัชชี่
สัมผัสความอร่อยเข้มข้นของ Lindt Excellence จาก MasterChef ของ Lindt
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย ใหม่ Vaseline ยู วี Extra Brightening พร้อม Gluta Glow เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้รู้สึกผิวดูกระจ่างใสขึ้น สนุกเต็มที่ผิวดูกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับใน เจ็ด วัน
แก๊งซ่าแซบทุกสี เนี่ยแหละแก๊งนี้ ตัวสร้างสีสัน ให้แซบได้ทุกสี ซ่าได้ทุกสี โลกเลยเต็มไปด้วยสีสันแฟนต้าสำหรับแก๊งซ่าแซบทุกสี
สัมผัสความหอมผ่อนคลายจากลาเวนเดอร์ มี Essential Oil สกัดจากลาเวนเดอร์ฝรั่งเศส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาวนี่สวนลาเวนเดอร์ฝรั่งเศส หอมผ่อนคลายตลอดวัน ใหม่ดาวนี่
เนสกาแฟเอสเปรสโซ่โรสซองเขียว
เข้มข้นด้วยเมล็ดกาแฟสองสายพันธุ์กลั่นทุกอณูความเข้มเต็มรสชาติเอสเปรสโซ่ roast หอม อร่อยเกินต้านเนสกาแฟเอสเปรสโซ่ roast ตัวจริง
แล้วคุณจะติดใจ
พร้อมส่งตามสั่งด้วยประเภทรถที่หลากหลาย จะรถมอเตอร์ไซค์หรือรถกระบะตู้ทึบ จะรถซีดานหรือรถห้าประตู ของชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็กเราก็ขนส่งให้ได้ทุกที่ กรอกรหัส Lalamove รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โดนเต็มๆกับหมูแท้สี่เท่า จากยำยำจัมโบ้รสหมูสับ หมูแท้ๆสี่เท่า ที่หอม อร่อย กลมกล่อม ให้ทุกคำโดนเต็มๆกับรสหมูสับแท้ๆ อร่อยโดนรสหมูสับเต็มๆยำยำจัมโบ้รสหมูสับ
ยำยำรสนี้ที่ติดใจ
ทิฟฟี่ ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เครื่องเสียงติดรถยนต์ บอสวิก เบอร์มงคลเฉพาะคุณจาก ดี แท็ ครั้งแรกที่เบอร์สวยมาพร้อมความมงคล เลือกเลยที่เว็บ ดี แท็
มาถึงครูเต้ยแล้วครับ